เครดิตผู้แปล แปลไปอ่านไป สามารถสนับสนุนผู้แปลได้ทาง True Wallet และธนาคารกสิกรไทยตามนี้ได้เลย และทางเพจนั้นยังมีกลุ่ม VIP ด้วยรายละเอียดตามนี้เลยครับ โอ้โถโว้ยดาบแห่งแสง น้อยนะแก เฮ้ยต้านไม่ไหวแน่ นี่แน่หนึ่งศพ เฮีย มาไปยังวะ ปีศาจมันจะหนีไปแล้วไล่ตามไปเร็ว เอาล่ะนะรออยู่เฉยๆแค่สักครู่เดียวเท่านั้น เฮ้ยคู่เดียวจริงด้วย เจ้าปีศาจกล้ามากที่มาปรากฏตัวต่อหน้าข้าผู้นี้งั้นหรือ ชายคนนี้ฝีมือเหนือกว่าเราทั้งสี่ราชาปีศาจซะอีกมันคือใครกันแน่ ตอนนี้ข้าไม่สามารถหนีไปได้แล้วตราบใดที่ข้าพยายามป้องกันการป้องกันของข้าก็จะถูกอ่านออกทั้งหมด <coughs> สงสัยคงไม่จะต้องสู้กันเท่านั้นแล้วสินะ เอาให้ตายกันไปข้าง เฮ้ยปีศาจนี่นะเนาะจะตายทั้งทีก็ไม่ตายดีๆต้องดิ้นรน รูปแบบที่36
เฮ้ย เจ้าปีศาจตรงนั้นน่ะหยุดก่อนสิ
เฮ้ยใครจะไปอยู่ที่โง่แล้ววะ บ้าจริงนี่มันยังจะตามมาอีกหรือ
เฮ้ย หยุดก่อนดิ
ไม่เว้ย
ก็ข้าบอกให้เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหโห ในที่สุดเจ้าก็หยุดสักทีนะ น้อยได้ตะแก่เวรดี ข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้อแม่งมาจากไหนอีกวะ เรียบร้อย ผมฆ่าปีศาจได้ด้วยมือตัวเองเลยนะ
เออขอบใจเจ้ามากนะ ถ้าไม่ได้เจ้าช่วยข้าคงแย่มากแน่ๆหน่อยเด็กเวรนี่แม่งแย่งตรู
เจ้าคิดยังต่อต้านอยู่อีกงั้นเหรอ ไหนๆข้าก็ต้องตายอยู่แล้วข้าขอตายด้วยมือตัวเองดีกว่า นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันขยับดาบไม่ได้ อะไรกันนี่ น่าเสียดายเจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกความตาย สิ่งที่จับตัวเจ้าไว้ก็คือห่วงแห่งบาดแผลยิ่งเจ้ามีบาดแผลมากเท่าไรการปิดผนึกก็จะยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นแม้ว่าจักรพรรดิปีศาจก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นไปได้ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยเจ้าถูกจับทั้งเป็น
ไหนเจ้าจงตอบคำถามพวกเรามาสิดีๆว่าทำไมปีศาจถึงเข้าปิดล้อมและโจมตีพวกเราด้วยกันล่ะ
แม้ว่าข้าจะตายข้าก็ไม่ยอมบอกเจ้าหรอกนะข้าขอสาปแช่งให้เจ้าติดอยู่ในดินแดนปีศาจตลอดไป ดูเหมือนว่าจำเป็นจะต้องทรมานสินะเอาล่ะทุกคนใครอยากจะทรมานเจ้านี่ก่อน โอ้โหโห งานฉันก็ขอเริ่มก่อนเลยก็แล้วกัน และนี่ก็คือยาเพิ่มความเจ็บปวดที่ฉันขโมยมาจากห้องปฏิบัติการทางชีววิทยาที่ทันสมัยของต่างประเทศ ตอนใดที่ฉีดยานี้เข้าไปร่างกายจะได้รับความเจ็บปวดมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆและจะต้องทุกข์ทรมานเพิ่มขึ้นนับพันเท่า ชึบฉีดแม่ง อุ้ยผิดเสียง โอ้โหโหโหจะบอกได้หรือยังเอ่ย ต่อให้เจ็บปวดมากกว่านี้100 เท่าข้าก็ไม่ยอมบอกหรอก เงาข้าจะเพิ่มเป็น101 เท่า ยอมแล้วครับจะบอกกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ งั้นตาฉันมั่งเอานี่ไปกิน ไม่มีทางข้าไม่มีทางพูดเด็ดขาดไม่ว่าข้าต้องเจ็บปวดมากกว่านี้อีก100 เท่าข้าก็ไม่ยอมพูด
งั้นข้าขอลองดูมั่งหน่อยสิ
ข้าขอลองบ้างข้าด้วยข้าด้วย ขอฉันด้วยเจ้ช่วยเราด้วย เอ้ยอย่าใส่คิ้วดิ เจ้านี่มันอึดเสียจริง นี่มันนรกชัดๆเลยข้าน่าจะชิงตายไปก่อนตอนแรก นายท่าน เธอเองเหรอให้ข้าลองดูหน่อยได้ไหม ฉันกำลังควบแน่นยาปีศาจและในช่วงที่ผ่านมาข้าได้ปลุกพลังเวทมนต์แล้วมันเรียกว่ามหาเสน่ห์ คาถามหาเสน่ห์งั้นเหรอ ใช่มันเป็นเทคนิคเสน่ห์อันยิ่งใหญ่ของฉันฉันสามารถกระตุ้นความปรารถนาของผู้คนและเมื่อความปรารถนาของพวกเขากำลังจะสำเร็จฉันก็จะทำลายมันทิ้งจากนั้นก็กระตุ้นจิตวิญญาณทำให้พวกเขาเชื่อฟังฉันได้ นั่นนายทำอะไรกับดอกไม้ปีศาจน่ะดอกไม้ปีศาจที่แสนดีจะปลุกความสามารถแบบนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเด้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้ยังขาดวัตถุดิบอยู่ฉันต้องการสาวงามสักคนหนึ่งฉันต้องการใครสักคนเพื่อเป็นแม่แบบในการสร้างภาพลวงตา ฉันขอปฏิเสธนะ แม้ว่ามันจะดูไม่มีอะไรแต่มันน่าขยะแขยงด้วยฉันไม่เอาหรอกนะ หนูไปแค่โลลี่ปล่อยหนูไปเถอะนะ นี่มันความสามารถบ้าเลยวะเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงไม่ได้ไงก็เป็นผู้ชายได้นะผู้ชายใส่เสื้อผ้าผู้หญิงไงล่ะแต่งหญิงไงฮะสนใจหรอเปล่า คือข้าขอปฏิเสธ
ข้าก็แก่เกินไปอ่ะ
ข้าหน้าตาดูไม่ดีข้อบีพุงคงไม่มีใครชอบหรอกเนาะ
จอง
เอ มองอะไร ฉันไม่ยอมใส่เสื้อผ้าผู้หญิงหรอกนะ นายท่านมั่นใจได้เลยฉันจะสร้างภาพในสมองของอีกฝ่ายให้ท่านดูเซ็กซี่ที่สุดอย่างแน่นอน
นั่นไม่ใช่ประเด็นโว้ยทำไม ฉันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ว้าวว้าวว้าวนี่มัน
เอ้ยน่าจะเอาทำอะไรนะ
<laughs>
แบบนี้โอเคไหมนะ
นี่อลิมาถ่ายรูปหน่อยซิ
หน่อยหน่อยหน่อยพอกันที เสี่ยวหงนี่คือตาบาปในชีวิตของฉันเลยนะ
นายท่าน ก่อนอื่นฉันจะ up size หน้าอกของนายท่านให้ไปครับอีก็น่าจะดีนะ สัดส่วนก็ต้องจัดให้เซ็กซี่แบบที่ผู้ชายชอบ ขาก็ต้องเรียวยาวขาวและดูสมส่วน
ไม่ต้องบอกรายละเอียดโว้ยทำให้จบๆสักทีเถอะ
สวัสดีคุณปีศาจ ทำไมถึงไม่มองมาที่ฉันล่ะ ฉันเสียใจนะ โอ้หน้าอกใหญ่มาก ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะขี้อายแบบนี้ <laughs> ได้สกู๊ปใหญ่แล้ว โอ้โห ภาพเด็ดโว้ย เฮ้ถ่ายไปถ่ายไป
สิ่งนี้มันคือความอับอายชั่วชีวิตของฉัน ไปให้พ้นใครก็ได้ช่วยพาพวกเธอออกไปทีเถอะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันจะทนไม่ไหวนะสิ ฉันจะบอกทุกอย่างที่รู้เลย
จุดประสงค์ของพวกนายคืออะไร ทำไมถึงได้มาซุ่มโจมตีพวกเรา
จุดประสงค์ก็เพื่อล่อให้มนุษย์เข้ามาใกล้และใช้เหรียญเลือดปีศาจของจักรพรรดิปีศาจ เหรียญเลือดปีศาจต้องการการเสียสละของพระในช่วงบ่มเพาะจิตวิญญาณเพื่อให้เปิดใช้งานได้อย่างสมบูรณ์
และจุดประสงค์ของการกระตุ้นเหรียญเลือดของจักรพรรดิปีศาจคืออะไร
เหรียญเลือดเป็นสมบัติวิเศษของจักรพรรดิปีศาจมีไว้เพื่อใช้ฟื้นฟูการบ่มเพาะของท่าน สมบัติวิเศษนี้มีความสามารถพิเศษมันมีหัวปีศาจอยู่สองหัวมันสามารถดูดซับเลือดของพระที่ใช้ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บและฟื้นฟูการบ่มเพาะของท่าน ได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้เผ่ากินเลือดกับเผ่าปีศาจเป็นศัตรูกันไม่ใช่หรือไง
ปีที่แล้วจักรพรรดิปีศาจถูกกลุ่มผู้กล้าบุกโจมตีและจักรพรรดิปีศาจก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เหรียญเลือดที่สามารถฟื้นฟูฐานการบ่มเพาะได้อย่างนั้นเลย
ผลของเหรียญเลือดไม่ใช่ฟื้นฟูพลังจากข้อมูลที่ได้รับมาเหรียญเลือดที่พูดถึงนี้หน้าที่ของมันคือการเปลี่ยนจักรพรรดิปีศาจให้กลายเป็นเผ่ากินเลือดต่างหาก
จะบอกว่าจักรพรรดิปีศาจจะกลายเป็นเผ่ากินเลือดอย่างนั้นเหรอ
และเพื่อที่จะทำแบบนั้นให้สำเร็จจำเป็นต้องใช้เลือดของพระที่เป็นมนุษย์ ดังนั้นขอเดาเลยว่าเบื้องหลังของจักรพรรดิปีศาจมีเผ่ากินเลือดอย่างน้อย2ตนแถมขั้นต่ำยังเป็นระดับเทพด้วย
สองเทพเผากินเลือดกับจักรพรรดิปีศาจ
เหตุการณ์ในครั้งนี้จะต้องส่งผลให้โลกต้องสั่นสะเทือนอย่างแน่นอนฉันจะไปรายงานให้กับอาจารย์จางทราบก่อน ตัดภาพมานั่นในดินแดนมหัศจรรย์ในส่วนลึกของหุบเขาคุนหลุน ไอ้พวกมนุษย์ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องลงมือด้วยตัวเองแล้วสินะ โอมนะโมพุทโธเปี้ยง เราฆ่าแมงมุมร้อยตาได้แล้วและหอคอยปีศาจก็ได้รับการเสริมกำลังจนสำเร็จแล้วด้วย ขอบคุณพระทุกท่านที่มาช่วยเราจนทำงานสำเร็จ ฉันมีความสุขที่ได้ร่วมต่อสู้กับทูตสวรรค์ในครั้งนี้ จากนี้พวกเราจะแยกย้ายกันและกลับไปยังนิกาย เอาล่ะ เรายังมีเวลาเหลืออยู่อีก10 วันใช้ชีวิตให้มีความสุข นายจะทำอะไรต่อล่ะ ฉันว่าจะไปที่กระทรวงกลาโหมเพื่อไปดูการจัดการทางทหาร ข้าคิดว่าน่าจะนำมาเป็นแรงบันดาลใจได้ ส่วนฉันยังไม่มีแผนอะไร ฉันแค่อยากสนุกเท่านั้น ฉันยังจะต้องไปช้อปปิ้งต่อด้วยสิ อะ ลืมไปเลย พี่เฉิงช่วยนำขีปนาวุธข้ามทวีปมาให้ผมหน่อยได้ไหม มึงจะเอามาทำอะไร คุณต้องการขอลายเซ็นของพี่สาวตงเฟิงด้วยเหรอ พี่สาวตงเฟิง เธอรู้จักงั้นเหรอ นี่นายไม่รู้งั้นเหรอ อันที่จริงแล้วลายเซ็นที่นายต้องการน่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ แต่ถ้านายขอร้องฉันแล้วก็ฉันอาจจะเห็นใจและช่วยนายก็ได้นะ ฉันยอมจ่ายหินวิญญาณทั้งหมด30 เม็ดเลยเอาเป็นไง ร้องเพลงได้เพราะมาก ในเสียงเพลงที่ส่งออกมาฉันสัมผัสได้ถึงอารมณ์ต่างๆ ทั้งเศร้าและมีความสุข คุณลิงหลิงโปรดรอที่นี่สักครู่ก่อน รอให้น้องตงเฟิงร้องเพลงจบก่อนนะครับ ฉันไม่คิดเลยว่าตงเฟิงจะเป็นศิลปินในสังกัดของเทียนอยู่กรุ๊ป สูด ตงเฟิงเธอจะร้องเพลงแค่5เพลงในคอนเสิร์ต ส่วนที่เหลือจะให้แขกรับเชิญคนอื่นขึ้นมาร้องต่อจากนั้น หลังจากที่เพลงนี้จบพี่สาวตงเฟิงน่าจะกลับมาพักผ่อน ขอบคุณนะทุกคน น้องหลิวชงชามะลิไปให้ฉันที่ห้องแต่งหน้าทีนะ รับทราบค่ะ พี่สาวตงเฟิงมาแล้ว หลิงหลิงทำไมอยู่ๆเธอถึงได้มาที่งานคอนเสิร์ตของฉันกันล่ะ เธอไม่ได้บอกเองหรอกเหรอว่าเธอไม่ได้สนใจการร้องเพลงน่ะ ก็หนูคิดถึงพี่อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่เธอ ฉันมีหนังสือวิชาดาบขั้นพื้นฐานขายด้วยล่ะ สนใจไหมแค่5หินวิญญาณเองนะ แหมอะไรกันอันหลินไม่คิดเลยนะว่าเราจะได้มาเจอกันอีกนะ พี่สาวตงเฟิงอันหลินมาที่นี่วันนี้เพื่อขอลายเซ็นของคุณน่ะ ใช่แล้วฉันเองก็เป็นแฟนตัวยงของเธอด้วย โอ้จริงงั้นเหรอนายบอกว่านายเป็นแฟนตัวยงของฉันงั้นฉันขอถามคำถามนายสัก3ข้อ เอ๊ะว่าถามอะไรถามไปเลยตอบยังไงหมดเนี่ย คำถามแรกนายคิดว่าฉันร้องเพลงเพราะไหม ก็ดีเหมือนกับคนเมาเลยล่ะเป็นธรรมชาติดีมาก คำถามที่สองเพลงพิเศษของฉันคือเพลงอะไร หมื่นภาพวาดทรายหยูหลิวเหนียนน้องสาวปีศาจจิ้งจอกน้อยนางฟ้า คำถามสุดท้ายนายคิดว่าฉันน่ารักไหม เนี่ยน่ะเหรอคำถามแน่นอนเธอสวยเหมือนกับนางฟ้าที่ปกคลุมด้วยภูเขาหิมะเลยละ พี่สาวตงเฟิงดูเหมือนว่าอันหลินจะผ่านการทดสอบในการเป็นแฟนตัวยงของคุณแล้วสินะช่วยแจกลายเซ็นให้กับเขาหน่อยได้ไหม นั่นสินะแต่น่าเสียดายที่ฉันไม่ให้หรอก อะไรกันหลิงหลิงได้โปรดเถอะนะให้ลายเซ็นอันหลินเป็นกรณีพิเศษด้วยเธอ ช่วยไม่ได้นะตงเฟิงนี่คือยาเม็ดปิงจีระดับ7ฉันขอมอบมันให้กับเธอ สิ่งนี้มีผลทำให้ผิวขาวกระจ่างใสรวมไปถึงทำให้การควบคุมพลังปราณได้ง่ายและช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออีกด้วย ว้าวว้าวว้าว อันหลินช่างใจดีจริงๆ ฮ่าฮ่าสำเร็จเรียบร้อย ให้ของสำคัญแบบนี้กับฉันดูเหมือนว่าฉันจะต้องให้ลายเซ็นเป็นกรณีพิเศษแล้วล่ะ เอ๊ะจริงเหรอ เฮ้นี่ง่ายเอาไปเลย เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับนี่ไปสิ สิ่งนี้คืออักษรศิลปะงั้นเหรอลายเซ็นนี่มัน อักษรแบบนี้มันไม่แปลกใจเลยที่เธอไม่เคยแจกลายเซ็นให้กับใคร
เป็นไงอะเป็นไงลายเซ็นก็เจ๋ยไหม ลายเซ็นของพี่สาวตรงเฟิงนี่เป็นเอกลักษณ์จริงๆเลย เฮ้ <laughs> เอ้ารับไปสิ จำเอาไว้ให้ดีเลยนะลายเซ็นนี้ต้องเก็บไว้เป็นการส่วนตัวเท่านั้นห้ามมอบมันให้กับคนอื่น เข้าใจไหมสหายอันหลิน เข้าใจครับ แน่ใจนะไม่งั้นฉันตามไปฆ่านายทิ้งถึงที่แน่
รุ่นพี่จะว่าฉันปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ฉันจะต้องจ่ายคืนหินวิญญาณนับร้อยหรือเปล่านะ
อะนึกอะไรดีๆออกแล้ว
คุณตงเฟิง
มีอะไรงั้นเหรออหลิน
ฉันขอลายเซ็นอีกรอบได้ไหม
เอ๊ะทำไมเหรอ
อันที่จริงผมจะเก็บติดตัวไว้หนึ่งอันและอีกอันนึงจะเก็บไว้ที่หัวเตียงน่ะ นั่นนี่นายบ้าไปแล้วไง เห็นลายเซ็นของฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันเองก็ยังไม่ชอบมันด้วยซ้ำแต่เขาอยากได้มันอีกสักอันหรือว่านี่จะเป็นรักแท้ ได้สิอาหลิน นี่อาหลินเอาจริงงั้นเหรอ แจ้งเตือน ตรวจพบว่าผู้ใช้อยู่ในคอนเสิร์ตและมีการออกภารกิจพิเศษ ในคอนเสิร์ตมีผู้ฟังมากกว่า 80,000 คนร้องเพลงให้ทุกคนชื่นชอบให้ได้ หากทำภารกิจสำเร็จจะได้รับเทคนิคการบ่มเพาะของพระเจ้า หากล้มเหลวภารกิจผู้ใช้จะกลายเป็นนางฟ้าและภารกิจนี้ไม่สามารถปฏิเสธได้
อะไรนะกลายเป็นนางฟ้างั้นเลยนี่ตูจะต้องเป็นผู้หญิงกันเหรอถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จนะฮะ
ร้องเพลงให้ผู้คนมากกว่า 80,000 คนชอบ <laughs> ความยากระดับนี้มันอะไรกัน นี่ฉันจะทำมันได้จริงๆงั้นเหรอ หรือว่าจะยอมเป็นผู้หญิงดี อยากจะร้อง ให้ตายเถอะ
พี่สาวตงเฟิงผมอยากจะร้องเพลงในคอนเสิร์ตของคุณ ฮะนายว่าไงนะ
นายเคยมีผลงานการร้องเพลงหรือเปล่าหรือเคยได้รับรางวัลทางดนตรีหรือไม่
ฉันได้รับรางวัลแชมป์ของมหาวิทยาลัยน่ะแบบนี้พอใช้ได้ปะ
อะไรนี่นายจะทำอะไรอีก อะไรกันนี่มันคอนเสิร์ตของตงเฟิงที่มีผู้ชมมากที่สุดในเอเชียเชียวนะ กับอันหลินที่ได้แชมป์ในมหาวิทยาลัยจะบ้าหรือไง ได้สิเดี๋ยวฉันจะให้ทีมงานจัดเตรียมให้ ฉันจะขึ้นไปก่อนระหว่างรอการแสดงของนาย เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปร้องเพลงเปิดให้ก่อนก็แล้วกันนะ
ตกลงจริงด้วยงั้นเลย
คุณอันหลินต้องการเพลงประกอบแนวไหนงั้นเหรอครับ เพลงประกอบงั้นเหรอผมไม่ต้องการหรอกครับ ผมจะร้องเพลง a cappella ขอบคุณทุกคนต่อไปฉันอยากจะแนะนำแขกรับเชิญพิเศษให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ
เธอแนะนำแขกพิเศษด้วยตัวเธอเองเลยงั้นเหรอปกติเธอมักจะปล่อยให้แขกรับเชิญขึ้นมาในบนเวทีด้วยตัวเองนี่นา
หน่อยแน่ใครแกเป็นใครกัน เขานั่นคือนักร้องเดบิวต์หน้าใหม่ที่น่าจับตามองไปอย่างมาก เพลงที่เขากำลังจะร้องจะทำให้ผู้ชมทุกคนประหลาดใจอย่างแน่นอน อ่ะนี่ไมค์ของนายทำให้สุดๆไปเลยนะ
แท่งไฟเต้นเป็นจังหวะราวกับน้ำแข็งและหิมะที่กว้างใหญ่ไพศาลเหมือนกับมหาสมุทรสีขาวที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่น่ะเหรอความรู้สึกที่อยู่ท่ามกลางผู้ชมกว่า 80,000 คน สวัสดีทุกคนผมชื่อว่าอาหลิน ต่อไปนี้เพลงที่ผมจะร้องเป็นเพลงอะแคปเปล่าที่มีชื่อว่าเต้าซาง พระเจ้านี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมนักร้องคนนี้กำลังจะร้องเพลงอะแคปเปล่าในคอนเสิร์ตของเย่เย่เนี่ยนะ
เยอะๆขึ้นมาแนะนำเขาด้วยตัวเองเลยนะจะต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาเป็นแน่
ฉันเองก็สงสัยว่าเพลงที่เขาร้องมันคืออะไรมันจะใช่เพลงคลาสสิกแบบที่คิดหรือเปล่านะ
อันลินคนนี้เป็นใครฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยนะ อาหลินเลือกเพลงที่เขาไม่เคยฟังมาก่อนได้ยังไงแถมเขายังร้องเพลงอะแคปเปล่าอีกเนี่ยนะ นี่ไม่ใช่การแข่งขันร้องเพลงในมหาวิทยาลัยนะแต่มันเป็นคอนเสิร์ตที่มีผู้ชมมากกว่า 80,000 คนจะไม่เป็นไรแน่อย่างนั้นเหรอ อาหลินเขายืนยันว่าเขาทำได้มาถึงตอนนี้แล้วคงจะทำได้แค่เชื่อใจเขาแล้วล่ะ ฉันไม่เข้าใจว่าเขากำลังร้องเพลงอะไร แต่ฉันเข้าใจในเนื้อเพลงที่เขาต้องการจะสื่อนะ อย่าเสียงดังสิฉันกำลังฟังเพลงอยู่นะ
ท่วงทำนองแนวนี้ฟังแล้วรู้สึกดีเลยทีเดียวนะ เอ๊ะเสียงเพลงมาจากที่ไหนกัน
แจ้งเตือน ภารกิจพิเศษเสร็จสิ้นแล้วได้รับทักษะการบำเพ็ญของพระเจ้าแล้ว ทักษะของพระเจ้าจะช่วยให้เจ้าสามารถตัดสินลักษณะของภารกิจได้และแม้แต่หาข้อบกพร่องได้เช่นกัน อีกทั้งเจ้ายังสามารถใช้เทคนิคการหยั่งรู้ขั้นเทพเพื่อหาวิธีการช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งได้ในชั่วพริบตา ทักษะพวกนี้มันยังกับเปิดโปเลยไม่น่าแปลกใจที่บทลงโทษจะรุนแรงขนาดนั้นความเสี่ยงแปรผันกับผลประโยชน์นี่เอง ขอบเขตบ่มเพาะจิตวิญญาณขั้นต้นเงื่อนไขการเลื่อนขั้นกลืนยาสัตว์ร้าย3เม็ด
เอ๊ะยาสัตว์ร้ายงั้นเหรอ แล้วมันคืออะไรวะ
เม็ดยาสัตว์ร้ายคือสัตว์ร้ายระดับสูงจะสามารถควบแน่นยาสัตว์ร้ายได้ และความแข็งแกร่งของสัตว์วิญญาณเทียบกับความแข็งแกร่งของผู้บำเพ็ญแล้วจะเท่ากับขอบเขตการบ่มเพาะจิตวิญญาณ เพื่อให้ได้เม็ดยาสัตว์ร้ายที่สมบูรณ์ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฉันไม่สามารถทำได้แน่นอน ดูเหมือนว่าฉันจะต้องทำเพียงแค่กอดเข่าและนอนร้องไห้ต่อไปสินะ นี่เสี่ยวหลานทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ตอนนี้กันล่ะมันเหนือความคาดหมายจริงๆเลยนะ เฮ้อาหลิน อันที่จริงฉันอยากมาโลกมนุษย์เพื่อฟังคอนเสิร์ตน่ะครั้งนี้ได้โอกาสเลยมาดูแถมยังได้มาเจอนายเป็นแขกรับเชิญพิเศษที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีอีก แถมฉันยังได้ร่วมเล่นดนตรีกับนายบนเวทีแบบนี้มันก็สนุกมากเลยล่ะ
พี่อาหลิน สอนฉันร้องเพลงหน่อยเจ
โอ้ยชาติก่อนหายใจไม่ออก
เพื่อนอาหลินฉันอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้คุณร้องเพลงอะไร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องหรือทำนองเพลงก็เปี่ยมไปด้วยแนวคิดทางศิลปะของเต๋า สามารถทำให้ผู้คนเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเต๋าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อ๋อที่ฉันร้องเพลงได้เพราะก็เพราะหนังสือสำหรับนักศึกษาทุกคนของมหาวิทยาลัยอมตะนั่นแหละ หากว่าเธอได้อ่านหนังสือเล่มนี้เธอจะสามารถเข้าใจและร้องเพลงแบบฉันได้ฉันบังเอิญพกติดตัวมาด้วยฉันยกให้กันแล้วกันนะ ว้าจริงเหรออันหลินขอบคุณนะ นี่พี่สาวตงเฝิงฉันเองก็ขอยืมหนังสือเล่มนี้ด้วยนะ แน่นอนสิหลิงหลิง
หน่อยใหญ่ผู้หญิงคนนี้ดิ
ตัดภาพมาหน้าโรงแรมหลงเฉิง ภารกิจที่ศาลสวรรค์มอบหมายเสร็จสิ้นแล้วและเราก็ได้ทำทุกอย่างที่ต้องการเสร็จสิ้นแล้วเช่นกัน สิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการอยากจะแก้ไขก็คือ ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้ฆ่าชีวิตแม่ของเขาไป พ่อของฉันซึ่งดั้งเดิมเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างขนาดเล็กก็หดหู่ใจเป็นอย่างมากและทำอะไรไม่ถูก และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มติดการพนัน
คุณแพ้อีกแล้วนะดวงไม่ดีซะเลย ว่าไงล่ะจะลองอีกตาไหม
ตกลงฉันพนันด้วยเงินทั้งหมด แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่พ่อของฉันไปเล่นการพนันก็มีแต่เสียเงินมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุด นี่ลูกพ่อเสียเงินไป5 ล้านพ่อจะรีบหนีไปก่อนนะพ่อไม่มีเงินใช้หนี้ลูกก็รีบไปซ่อนตัวซะล่ะ ฮะ5 ล้าน คนที่เป็นหนี้คือพ่อทำไมฉันจะต้องซ่อนตัวด้วยล่ะ ฉันที่เรียนอยู่ชั้นมหาลัยก็ต้องหนีไปซ่อนตัวและทิ้งการเรียนงั้นเหรอ ฉันอยากเรียนต่อ แกเองสินะอาหลินนะ แกรู้ไหมว่าพ่อของแกเป็นหนี้เรา หลังจากนั้นเพียงแค่1 ปีแต่มันดูเหมือนว่าผ่านไปเนิ่นนานมากแล้ว คุณจางครับมีเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าอันหลินมาติดต่อบอกว่าอยากพบคุณนะครับ อันหลินงั้นเหรอโอเครีบให้เขาเข้ามาเร็ว ครับ แม้อะไรกันอันหลินไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกลับมาที่นี่อีกนะ ที่จริงผมมาที่นี่เพื่อชดใช้หนี้ ใช้บัตรนี้ซะแล้วชดใช้หนี้เงิน5 ล้านที่พ่อผมติดคุณ จ่ายคืนนี่เธอยังไม่รู้เรื่องอันหมิงพ่อของเธอเลยงั้นเหรอ คุณหมายความว่าอย่างไง อันหมิงได้จ่ายหนี้ทั้งหมดที่เขาได้ติดค้างไว้แล้ว เอ๊ะจะเป็นไปได้ยังไงด้วยเวลาไม่ถึงปีเนี่ยนะพ่อของผมจะ ว่าแต่นี่เขาได้เงินพวกนั้นมาจากไหนกัน